สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง เพื่อน อะไร คือว่า ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก พวกนาย อะไร อะไร หัวหน้าเรียกพวกนายไปพบอะ โอเค โอเค หัวหน้าเรียกผมมาทำไมล่ะครับ คือว่าตอนนี้สถานีตำรวจพวกเรากำลังเจอกับวิกฤต เรื่องอะไรล่ะครับ โจร ฮะ อย่าบอกนะว่าหัวหน้าจะให้ผม ใช่ ไปปฏิบัติหน้าที่ดิ ที่หัวร้อยเอ็ดเลย ครับหัวหน้า พวกเราไป ไป ไปเลยพวกเรา ไปกันเลย ไปกันเลย โอ้ย ร่วง เรามันมะม่วงเลยพวกเรา ไป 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 แถวนี้แหละที่เขาให้เราประจำการ โอเคเนี่ย นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ ตุ้ม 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 หัวหน้า ตอนนี้เรากำลังสั่งเรียกสั่งด่วน หัวหน้าได้ยินไหม หัวหน้าได้ยินไหม เกิดอะไรขึ้นวะฝั่งนั้นวะ เฮ้ย ฉันเริ่มไม่ไว้ใจพวกนั้นแล้ว เฮ้ย เอาไงดีวะ เอาไงวะ คิดหนักแล้ววะ คราวนี้ป้องกันด้านหน้าฐานแล้วกัน เฮ้ย พวกเรา พวกเรา เราถึงด้านไหน นี่เน่ นี่เน่ โอ้ เข้าหัว เน้นๆ แต่กูยังไม่ได้ โอ้ ไม่นะ โอ้ย อยากเล่นหนังเหนียวใช่ไหมล่ะ ได้ นี่นี่ นี่แน่ โดนปืนยิงหาตะวันแสงอะไรอะ นี่แน่ นี่โดนไหมเนี่ย นี่แน่ แค่นี้จิบจิบ บ้านนี้พ่อมันเป็นลูกกระสอบใช่ไหม มึงตาย เงี้ยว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  ที่โดนยังไม่โดน เฮ้ย อะไรลอยมาวะ อะไรลอยมาวะนั่นน่ะ งาม ลบแล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ย เต็ง โดนกากบาลกูเต็มๆ เอาซะกูเลือดไหลเลย เอ้ย จำมาได้แล้ว เอาใหม่นะ เย้ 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 อะไรวะนั่นน่ะ ตูม โอ้โห อะไรวะ เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย ได้ มึงอยากเล่นแบบหนังเหนียวใช่ไหม เนี่ย ตุ้ม โอ้ไม่ หัวหน้าระวัง มันมีรถถังด้วย มันมีรถถังด้วย เย้ ตาย เฮียเฮียเฮีย เงี้ยว แกอยากเล่นหลังเหนียวเองนี่ มันใกล้จะเหยียบระเบิดแล้วมันจะใกล้จะเหยียบระเบิดแล้ว เงี้ย มันไม่เป็นไรเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่มันยิงเข้ามาหาข้าแล้วไม่ ก่อป้องกันด้านหน้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยเฮ้ยมันตีขึ้นอยู่ด้านบนด้วยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อย่า ที่กำลังพลด้านกำลังพลว่าจะ ช่วยเหรอเนี่ยช่วยยิง นัดนึง อีกนัดนึง อีกนัดนึง ไม่เข้าใช่ไหมมันทำกูเจ็บนะ นี่แหละ ยิงไม่โดนแน่ไป กินแบบ นี่ เอ๊ะเจ๊จากโดนใช่ไหม นี่ โอ้ไม่โดน เล่นหนังเหนียวเองนี่อย่าบอกนะว่าโอ้ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรวะ อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าอย่าบอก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 นะว่า อย่าบอกนะ ว่า โอ้ย โอ้ไม่ โอ้ยอีอ้อย แม่งเลยอาจจะรักมึงเดียวแค่นี้เลยล่ะไอ้บอลนี้ต้องโดนชัดแน่นอนอย่า ตูม เวลาแมนเกิดเชียอะไรกันนะ เฮีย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  โอ้โหแม่งเล่นซ่อนระเบิดยับขนาดนี้ดิโอ้ไม่ไหน เขาไม่แพ้เราคุณไฟ อย่าบอกนะว่าเฮียเฮียเฮีย เชียร์ขึ้นมาเนี่ย ไม่เชือกหลุดแล้วเชือกหลุดแล้วเพื่อนเชือกหลุดแล้วเชือกหลุดแล้วเอาไงดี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 โอ้โหมันอะไรขโมยวะโอ้โหกูรอดได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ย เอาไงดีวะ เฮีย เฮียถล่มแล้ อะไรวะเนี่ย ปิ้ง ปอง ปิ้ง เนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย อะไรวะ อะไรวะ อ้า ชิว เฮ้ย เอาสนักกันนะ โอเค แต่วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปต่อไปด้วยครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แต่วันนี้ บ๊ายบาย โอ้ กูจะต้องออกจากสถานีแล้ว